ใบงานศิลปะสร้างสรรค์ หน่วยการสื่อสารสัปดาห์ที่ 37 วันนี้คุณครูเจี๊ยบมีใบงานมาให้เด็กๆทำ2ใบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของใบงานกันเลยค่ะ เรามาดูใบงานใบที่1กันค่ะ ใบที่1เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีตู้ไปรษณีย์ให้สวยงาม ก่อนอื่นเลยเด็กๆจะต้องเขียนชื่อ นามสกุลชั้นอนุบาล2/2แล้วก็ลงมือระบายสีเลยนะคะ ตู้ไปรษณีย์จะเป็นสีแดงนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูคุณครูระบายนะคะ คุณครูระบายแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆจะต้องเป็นคนเขียนชื่อผู้รับให้คนใดคนหนึ่งในบ้าน รบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูน้องด้วยนะคะ การเขียนชื่ออาจจะส่งถึงคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ก็คือบ้านเลขที่ของเรานั่นเอง ตำบล อำเภอ หรือเขต แขวง จังหวัดนะคะ และอย่าลืมประเมินตนเองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานใบที่2กันค่ะ ใบที่2บอกว่าให้เด็กๆระบายสีการสื่อสารต่างๆ ให้สวยงาม การสื่อสารมีหลายชนิดเลยนะคะ อันดับแรกเลยเด็กๆจะต้องเขียนชื่อนามสกุลชั้นอนุบาล2/2ก่อน เสร็จแล้วเด็กๆมามองนะคะ อย่างที่คุณครูสอนไปเลยค่ะ มีอะไรบ้าง มีหนังสือพิมพ์ มีจดหมาย มีวิทยุ มีเยอะแยะมากมายที่คุณครูอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ มีจานดาวเทียม มีโทรศัพท์ มีโทรทัศน์นะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ตามจินตนาการได้เลยค่ะ หรือเด็กๆจะระบายแบบครูก็ได้ มาดูคุณครูระบายกันนะคะ คุณครูระบายแบบนี้ค่ะ ลงพื้นของวงรีให้ชัด แล้วจะทำให้ภาพที่เราระบายนั้นสวยเด่นขึ้นมานะคะ และอย่าลืมประเมินตนเองด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะใบงานศิลปะสร้างสรรค์หน่วยการสื่อสารสัปดาห์ที่ 37 เด็กๆก็ทำไปแล้ว 2 ใบนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสาร การใช้แอปพลิเคชันที่ถูกต้อง การใช้โทรศัพท์ จริงๆแล้วคุณครูก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้มากมายนะคะ โทรศัพท์ แต่เมื่อมีความจำเป็นในช่วงนี้มันจะต้องใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้เด็กๆใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูเจี๊ยบขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ